สู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ World Wide w i t h e n g l i s h วันนี้ดิฉันสวภาพกรยานามิจากภาควิชาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรมาทําหน้าที่เป็นผู้ด,ดําเนินรายการเช่นเคยค่ะหัวข้อที่จะนําเสนอหรือมาพูดคุยกันนะคะฟังเพลินๆในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของความกำกวมในภาษานะคะขอตั้งชื่อหัวข้อให้เก๋นิดนึงนะคะพูดว่าหยุดบ้างจะได้ไม่กำกวมนะคะ Pause to pause ambiguity นะคะคำว่า ambiguity ก็หมายถึงความกํากวมค่ะส่วนคำว่า pause นะคะอ่อใช้เป็นกริยาก็ได้เป็นคำนามก็ได้นะคะหมายถึงว่าหยุดนะคะหยุดสั้นๆน,นะคะความกํากวมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกภาษานะคะยกตัวอย่างเช่นภาษาไทยนะคะถ้าเราพูดว่าไม่ได้เจอกันนานนมโตเป็นกองกับ ไม่ได้เจอกันนานนมโตเป็นกองทั้งก็จะเห็นว่าออสองประโยคที่พูดไปเนี่ยนะคะคำศัพท์ก็เหมือนกันนะคะการเรียงลำดับคำศัพท์ก็ไม่แตกต่างกันแต่ว่าจะต่างกันที่การเว้นวรรคใช่ไหมคะถ้าเราเว้นวรรคคนละที่ความหมายก็จะได้คนละอย่างนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูเรื่องความกำกวมในภาษาอังกฤษกันนะคะแล้วก็จะดูว่าเ,เวลาเราพูดเนี่ยค่ะมันมีตัวช่วยยังไงนะคะที่จะทำให้พูด ูดแล้วเนี่ยไม่ให้คนฟังเขาเข้าใจผิดจากเจตนาของเรานะคะ อาละค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะคำว่า ambiguity นะคะ a m b i g u i t y นะคะเป็นคำนามหมายความว่าความกํากวมนะคะความกํากวมก็หมายความว่าคำเดียวกันเนี่ยแหะค่ะนะคะ,นะคะอาจจะให้ความหมายหลายในหรือให้ความหมายได้มากกว่า1ชนิดนะคะหรืออาจจะเป็นชนิดของคําหรือที่เรียกว่า part of speech เนี่ยนะคะคนละประเภทก็อาจจะทำให้เกิดความหมาย แตกต่างกันไปนะคะจากคำศัพท์คำเดียวกันหรือความกำกวมอาจจะหมายถึงว่าเวลาท่านพูดวลีนะคะพูดประโยคนะคะคือพูดสองคำสามคำหรือมากกว่านั้นนะคะพูดออกไปแล้วเนี่ยมันตีความได้มากกว่าหนึ่งแบบอาจจะเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ของคำที่อยู่ในวลีหรือในประโยคนั้นนะคะมันสามารถสร้างความสัมพันธ์ได้มากกว่าหนึ่งชนิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความกำกวมเนี่ยเขาถึงแบ่งเป็น สประเภทหลักๆนะคะประเภทแรกเนี่ยเราเรียกว่า lexical ambiguity นะคะ lexical ambiguity นะคะคำว่า lexical เนี่ยหมายถึง word uh, น,ะนะคะหรือ vocabulary นะคะก็หมายความว่าความกำกวมที่เกิดจากการใช้คำศัพท์หลายในนะคะหมายความว่าคำศัพท์ที่มีความหมายได้มากกว่าหนึ่งอย่างนะคะหรืออย่างที่ได้บอกไปใช้คําศัพท์ที่เป็นได้มากกว่า1 part of speech นั่นเองนะคะ ต่อไปความกำกวมชนิดที่2นะคะคือ structural ambiguity นะคะ structural ambiguity structural มาจาก structure ที่แปลว่าโครงสร้างอะค่ะนะคะ,นะคะอันนี้ก็เป็นความกำกวมที่ไม่ได้เกิดจากการที่คำศัพท์1นึ่คำและให้ความหมายมากกว่า1อย่างแต่เกิดจากความสัมพันธ์ของคำนะคะที่อยู่ในวลีและในประโยคที่อาจจะตีความความสัมพันธ์ได้มากกว่า1แบบก็เลยมีผลกระทบให้ ความหมายเนี่ยมันต่างกันไปด้วยนะคะทีนี้เนี่ยขอปูพื้นนะคะเกี่ยวกับ lexical ambiguity กับ structural ambiguity กันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสู่เรื่องการพูดเว้นวรรคนะคะในภาษาอังกฤษนะคะพูดอย่างไรเพื่อให้หายกำกวมนะคะตัวอย่างของ lexical ambiguity นะคะความกำกวมที่เกิดจากความสับ คำศัพท์ที่มีความหมายหลายอย่างนะคะลองมาดูกันนะคะว่ามีอะไรนะคะได้บ้างนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ the rabbi married my sister the rabbi married my sister นะคะ rabbi เนี่ยก็คือ ผู้นำทางศาสนาในศาสนายิวนะคะถ้าถามว่าเทียบเท่าพระไหมอาจจะเทียบเท่านะคะแต่ว่าแน่นอนเ,อเรื่องอมีกฎระเบียบหลายๆอย่างที่อาจจะไม่เหมือนกันนะคะแบ,บบายในศาสนายิวนี้สามารถแต่งงานได้นะคะเพราะฉะนั้นประโยชนเนี้ยคำว่า marriage ตรงเนี้ยที่แปลว่าแต่งงานเนี่ยนะคะมันก่อให้เกิดความกำกวงคะ่ะเพราะว่า marriage ตรงเนี้ยอาจจะหมายถึงว่าประธานแต่ง,ง กับกรรมนะคะเพราะฉะนั้น The Rabbi married my sister เนี่ยจึงหมายถึงว่า Rabbi เ,เนี่ยผู้นำทางศาสนาคนนี้คะ่ะแต่งงานกับน้องสาวของฉันนะคะหรือ Married เนี่ยอาจจะหมายถึงว่า ประธานเนี่ยทำหน้าที่นะคะเ,เรียกว่าอะไรเป็นเป็นผู้แต่งงานให้นะคะให้แก่กรรมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายอีกอย่างหนึ่งของประโยคเดียวกันนี้ก็คือว่า,าน้องสาวของฉันแต่งงานแต่งงานกับสามีของเขาอะนะคะแล้วก็มีแรดบายนะคะคือผู้นําทางศาสนาเนี่ยเป็นคนทําพิธีให้นะคะแรดบายไม่ได้แต่งงานกับน้องสาวของฉันนะคะในกรณีนี้เพราะฉะนั้น m a r r i ตรงเนี้ยค่ะอา,อาจจะทําให้เรา เข้าใจความหมายได้หลายอย่างนะคะต่อไปนะคะตัวอย่างถัดมา she is looking for a match นะคะ she is looking for a match นะคะคำศัพท์ที่มีความหมายมากกว่าหนึ่งอย่างก็คือ match นะคะหนึ่งแปลว่าการแข่งขันก็ได้นะคะแปลว่าไม้ขีดไฟก็ได้นะคะหรือแปลว่าคู่ครองก็ได้นะคะหรือแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปค่ะ The fisherman went to the bank นะคะ The fisherman went to the bank นะคะคำศัพท์ที่ความหมายมากกว่าหนึ่งอย่างก็คือ bank นะคะ bank เรารู้ว่าหนึ่งแปลว่าธนาคารก็ได้หรือแปลว่าริมฝั่งแม่น้ำก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวประมงคนนี้ อา,อาจจะไปที่ริมฝั่งน้ำหรืออาจจะไปที่ธนาคารนะคะ I saw bats นะคะ I saw bats นะคะหนึ่งคือค้างคาวหรือสอง t บก็คือเบสบอลแบ a t s นะคะไม้ตีเบสบอลอะค่ะนะคะถนะัดมาค่ะ We saw her duck นะคะ We saw her duck นะคะ Duck ตรงนี้หนึ่งแปลว่าเป็ด ะะหรือ2เป็นกริยาค่ะนะคะเป็นนาวแปลว่าเป็ดเป็นกริยาก็แปลว่าหลบหลบหัวนะคะก็คือเอาหัวหมุดลงนะคะอย่างรวดเร็วนะคะเพื่อจะหลบหลบอะไรสักอย่างนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะหมายถึงว่าเราเห็นผู้หญิงคนนั้นเขาหลบลงไปหรือเราเห็นเป็ดของของผู้หญิงคนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของคําศัพท์หนึ่คำเนี่ยความหมายอาจจะได้หลายอย่างนะคะ ถัดมาคือ structural ambiguity นะคะ กอ็อันนี้เอาคำมาเรียงเรียงกันละเป็นวลีบ้างเป็นประโยคบ้างแล้วกอ็อาจจะตีความสัมพันธ์ระหว่างกันเช่นเป็นส่วนขยายเป็นส่วนหลักเป็น adjective เป็น noun นอะไรอย่เงี้ยนะคะหรือว่าเป็น verb กับกรรมอะไรอย่เงี้ยแตกต่างกันไปนะคะความหมายก็จะแปรเปลี่ยนปรับตามไปด้วยนะคะยกตัวอย่างค่ะ insurance salesmen are frightening people นะคะ insurance salesmen are frightening people นะคะตรงนี้กรำกวมอย่างไรนะคะภาคประธานก็คือ,อ,อคนขายประกันเนี่ยนะคะภาคแสดงก็คือ are frightening people นะคะอาจจะมองได้ว่า are frightening เนี่ยหมายถึงทำให้กรรมเนี่ยตกใจกลัวเพราะฉะนั้นเราอาจจะตีความได้ว่าคนขายประกันเนี่ยนะคะทำให้ผู้คนเนี่ยตื่นตระหนกหรือตกใจกลัว หรือเราอาจจะตีความว่า frightening เป็นคำคุณศัพท์ขยาย people นะคะก็จะให้ความหมายว่าคนที่ขายประกันเนี่ยเป็นคนที่มีลักษณะคือน่ากลัวนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วเนี่ย frightening อาจจะเป็น verb ก็ได้อาจจะเป็น adjective ก็ได้นะคะ he ate the cookies on the couch นะคะ he ate the cookies on the couch นะคะความกังวลอยู่ตรงไหนอยู่ตรง on the couch นะคะบุคคบทว่ลีเนี่ยเวลาใช้งานอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะยิ่งถ้าเอาไว้ข้างหลังประโยคอย่างนี้แล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดข้อสงสัยว่าเอะมันม,มันขยายกริยาหรือว่าขยาย กรรมที่อยู่ข้างหน้านะคะยกตัวอย่างอันนี้นะคะเขากินคุกกี้นะคะบนเบาะที่นั่งอะนะคะหอาจจะตีความว่าเขานั่งอยู่บนเบาะนะคะแล้วก็นั่งกินคุกกี้หรือสองเขาไม่ได้นั่งบนเบาะนะคะแต่เขากินคุกกี้ที่มันวางไว้อยู่บนเบาะนะคะต่อไปค่ะ To get in นะคะก็คือเพื่อที่จะได้เข้าไปที่ไหนสักแห่งนะคะ you will need an entrance fee of $10 n dollars นะคะเขาบอกว่าต้องใชเ้เรียกว่าอะไรจ่ายค่าเข้า,ขานะคะ10ดอลลาร์นะ o oh, อหรือนะคะ your voucher นะคะหรือเป็นคูปองนะคะ and your driver's license นะคะแล้วก็ต้องมีใบขับขี่นะคะสรุปแล้วท่านเห็นทั้ง o อทั้งเห็นทั้ง a อนอย่างเงี้ยนะคะเออสรุปแล้วต้องโชว์อะไรบ้างนะคะโชว์ทั้ง3อย่างเลยหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ตีความได้หลายอย่างนะคะอาจจะหมายความว่า หนึ่งนะคะจ่ายค่าเข้า $10 ดอลลาร์ or your voucher หมายความว่าจะจ่าย10ดอลลาร์ก็ได้หรือจะใช้คูปองก็ได้และ and your driver's l i c e n s e และต้องโชว์คู่กับใบขับขี่เพราะฉนั้นเนี่ยโชว์ใบขับขี่แล้วก็จ่าย10ดอลลาร์ก็ได้หรือโชว์ใบขับขี่แล้วก็จะเอ่อเอ่อโชว์คูปองนะคะแล้วก็โชว์ใบขับขี่ก็ได้หรือถ้าจะตีความอีกอย่างนะคะก็คือว่าจ่าย10ดอลลาร์ต้องจ่ายแน่ๆและนะคะและอาจจะเลือกเอาว่าจะต้องเอ่อโชว์คูปอง นะคะหรือว่าจะต้องโชว์ใบขับขี่ driver's license นะคะเพราะฉะนั้นเวลามีคำเชื่อมเยอะๆเนี่ยค่ะ a n อ or อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะทำให้เกิดความสับสนได้นะคะเอาละคะนี่เป็นตัวอย่างเกี่ยวกับ lexical ambiguity กับ structural ambiguity นะคะเวลาเราเขียนประโยคเวลาเราพูดอะไรออกไปมันอาจจะก่อให้เกิดความสับสนในเรื่องของความหมายได้เพราะว่า คำหนึ่งคำอาจจะมีความหมายได้หลายอย่างอาจจะเป็น part of speech ได้มากกว่าหนึแบบหรือว่าความสัมพันธ์ภายในวลีภายในประโยคเนี่ยอาจจะมีได้มากกว่า1แบบนะคะในเรื่องของ lexical ambiguity ความกักวมที่เกิดจากการใช้คำศัพท์คำเดียวกันนะคะแล้วก็สื่อความหมายได้มากกว่า1อย่างนะคะวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยท่านอาจจะเปลี่ยนคำศัพท์ไปเลยก็ได้คะ่ะเลือก คําศัพที่ไม่กํากวมหรือท่านอาจจะใช้วิธีขยายความให้ชัดเจนขึ้นนะคะนะคะยกตัวอย่างนะคะอ,อ,อย่างกรณีที่ว่าผู้นําทางศาสนาชาวยิวนะคะหรือว่าแรบไบเนี่ยนะคะถ้าแรบไบเนี่ยแต่งงานกับน้องสาวของฉันเองนะคะ ก็ใช้ว่า the r a b by was married to my sister นะคะปรับแต่งตรง married เนี่ยนะคะให้เป็น was married to นะคะแต่ถ้า r a b by เนี่ยไม่ได้แต่งงานกับน้องสาวของฉันนะคะแต่ว่า ทําหน้าที่เป็นผู้ทําพิธีแต่งงานให้นะคะท่านก็เติมเข้าไปว่าน้องสาวเราแต่งงานกับใครนะคะยกตัวอย่างเช่น the rabbi married my sister and her husband อย่างนี้เป็นต้นนะคะส่วนกรณีของ match นะคะที่หมายถึง ไม้กีดไฟก็ได้หรือว่าคู่ครองก็ได้นะคะหรือว่าการแข่งขันน่นะคะใช้วิธีเปลี่ยนคำศัพท์ไปเลยก็ได้ค่ะอย่างเช่นว่า she is looking for a couple นะคะก็คือเธอกำลังมองหาหรือสแสวงหาคู่ครองนะคะหรือจะขยายความตามหลังนะคะเช่น she is looking for a match to light the candle นะคะ to light the candle ก็คือจุดเทียนนะคะเพราะฉะนั้น match ตรงนี้ให้ความหมายว่าไม่ขีดเท่านั้นนะคะส่วนกรณีของ bank นะคะ ถ้าจะบอกริมฝั่งน้ำก็เติม o f the river เข้าไปต่อท้ายนะคะ The fisherman went to the, the bank of the river นะคะอันนี้ก็ชาวประมงนะคะเดินไปยังริมฝั่งน้ำนะคะแต่ถ้าหมายถึงธนาคารก็อาจจะขยายความว่าไปทำอะไรนะคะยกตัวอย่างเช่น the fisherman went to the bank to deposit some money นะคะตรงที่ de, to deposit some money เนี่ยไปฝากเงินก็จะขยาย หลายความให้ชัดขึ้นว่าแบงคตรงนี้หมายถึงธนาคารเท่านั้นนะคะ I saw baseball bats นะคะอันนี้ก็จะชัดเจนนะคะว่าหมายถึงไม้ตีลูกบอลในกีฬาเบสบอลนะคะไม่มีทางหมายถึงค้างคาวนะคะแต่ถ้าพูดว่า I saw a cloud of bats นะคะอันนี้ค้างคาวได้อย่างเดียวเพราะว่า a cloud of เนี่ยตรงนี้หมายถึงฝูงนกฝูงเนี่ยค่ะฝูงค้างคาวที่กำลังบินอยู่นะคะ We saw her d o k s นะคะอันนี้ d o k s เนี่ยถ้ามีหลายตัวเติม s เข้าไปก็แปลได้อย่างเดียวเป็นนามนะคะก็หมายถึงเป็ดนะคะแต่ถ้ามีเป็ดตัวเดียวนะคะก็ขยายความด้วยคุณศัพท์ก็ได้ค่ะ We saw her little dog we saw her big dog อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ถ้าหมายถึงหลบหัวนะคะก็เติม her head าตามท้ายดักเข้าไปนะคะ we saw her duck her head นะคะ we saw her duck her head นะคะเราเห็นเธอเนี่ยเอาหัวหมุดลงไปหลบลงไป ะะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ Lexical Ambiguity นะคะทีนี้ในส่วนของ Structural Ambiguity บ้างนะคะความกํังวมที่เกิดจากการเรียงคําศัพท์แล้วก็ดูว่าคําบางคําอาจจะขยายคําข้างหน้าหรืออาจจะขยายคําข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะวิธีแรกเลยท่านเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้ค่ะนะคะยกตัวอย่างเช่นกรณีของบุพบทต่างๆนะคะหรือแล้ที่เราเรียกว่าบุพบทวลีนะคะ on the c o u c h นะคะเอ uh, in the bank อะไรพวกเนี้ยนะคะ on Monday นะคะ in July พวกเนี้ยถ้าไว้ท้ายประโยคอาจจะก,กรรมกวมได้ก็โยกขึ้นมาหน้าประโยคนะคะแต่แน่นอนเวลาเราโยกวลีใดไปเปลี่ยนที่มันนะคะนะคะ focus หรือการเน้นความก็จะแปรเปลี่ยนตามนะคะทีนี้วิธีที่สองก็คือเวลาเราพูดเนี้ยเราใช้ p a u s i n g เข้ามานะคะ p a u s i n g ก็คือ หยุดเว้นวักสักนิดนึงค่ะนะคะหลักง่ายๆเวลาเราจะหยุดเว้นวักตรงไหนเนี่ยก็คือว่าความสัมพันธ์ของคำซ้ายมือกับขวามือมันไม่ได้ไปด้วยกันนะคะ นะคะคือหลักๆเลยมันไม่ได้ขยายซึ่งกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เว้นวักผ่ากลางแต่ถ้าเกิดว่าคําซ้ายมือกขวามือมันสัมพันธ์กันเป็นหน่วยก้อนเดียวกันมันขยายซึ่งกันและกันก็อย่าไปหยุดผ่ากลางนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพูดเนี่ยการเว้นวักอะไรพวกนี้จะช่วยเราได้นะคะ Uh, ตัวอย่างที่ว่า insurance s a l e s m e n a r e frightening people นะคะถ้าท่านพูดแบบนี้ยาวติดกันไปนะคะท่าไม่ได้แยกระหว่างอ r e กับ frightening นะคะ ก็จะหมายความว่า a r e f r i g h t e n i n g เนี่ยไปได้วยกันเพราะฉะนั้น a r e f r i g h t e n i n g ตรงนี้เป็นกริยาละ้นะคะก็หมายความว่าทำให้ people เนี่ยตกใจกลัวนะคะ insurance sales m e n are f r i g h t e n i n g people ก็คือคนขายประกันเนี่ยทำให้ผู้คนเขาตกใจกลัวนะคะแต่ถ้าท่านไปแยกระหว่าง R r e กับ f r i g h t e n i n g นะคะจะออกยังไงลองฟังดูนะคะ insurance salesman are Fr people, ะะ frightening people นะคะ Insurance salesman or frightening people นะคะก็หมายความว่าคนขายประกันเนี่ยนะคะคือคนที่น่ากลัวนะคะเพราะว่าเราไปหยุดผ่ากลางและ frightening ก็ไปขยาย people ข้างหลังไม่ได้ไปกับ or ข้างหน้านะคะตัวอย่างถัดมานะคะ He ate the cookies on the couch นะคะถ้าพูดยาวไปเลยนะคะ Uh, he ate the cookies on the couch ก็แสดงว่า on the couch เนี่ยบนเบาะนะคะขยาย cookies นั่นหมายความว่าเขาคนเนี้ยนะคะหยิบคุกกี้ที่มันวางอยู่บนเบาะเนี่ยทานนะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านพูดว่า he ate the cookies On the couch นะคะก็คือหยุดเว้นวักหน้า on the couch แสดงว่าเรากำลังจะบอกว่า on the couch เนี่ยไม่ได้ขยาย cookies แล้วตรงนี้จะไปขยาย eat the cookies นะคะหมายความว่ายัางไงเขานั่งอยู่บนเบาะแล้วก็กินคุกกี้ไปด้วยนะคะ ตัวอย่างเพิ่มเติมกรณีบุพบทวลีซึ่งมีเยอะนะคะที่เป็นตัวเจ้าปัญหานะคะยกตัวอย่างเช่น the professor said on Monday he would give an exam นะคะถ้าท่านพูดแบบนี้นะคะแสดงว่า on Monday เนี่ยขยายเศษนะคะก็แปลว่าเมื่อวันจันทร์เนี่ยอาจารย์เขาประกาศว่าเดี๋ยวจะให้มีสอบ ซึ่งจะสอบวันไหนไม่ทราบนะคะแต่ถ้าท่านพูดดังต่อไปนี้นะคะ,ะความหมายจะเปลี่ยนละ The professor said on Monday he would give an exam นะคะ The professor said on Monday he would give an exam แสดงว่า on Monday เนี่ยขยายไปกับ give an exam ที่ตามมานะคะ,อ,ะอาจารย์พูดวันไหนไม่ทราบประกาศวันไหนไม่ทราบแต่ที่ ในยะที่จะสื่อก็คือว่าเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยจะมีสอบนะคะตัวอย่างถัดมานะคะที่บอกว่าจะเข้าไปที่ไหนสักที่นะคะตกลงจะจ่าย10ดอลลาร์หรือว่าโชว์คูปองนะคะแล้วก็ต้องใช้ใบขับขี่ไหมนะคะที่เกริ่นนำไปตอนต้นนะคะลองมาฟังดูนะคะเ,เดี๋ยวดิฉันจะใส่เบรกเข้าไปใส่พอสเข้าไปแล้วก็ความหมายเนี่ยจะต่างกันยังไงนะคะ To get in you will need an entrance fee of $10 dollars or your voucher and your driver's license นะคะตรงนี้ก็เบร k ไว้ข้างหน้าแอนนะคะฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ To get in you will need an entrance fee of $10 dollars or your voucher and your driver's license นะคะการที่วางหน้าแอนอย่างนี้นะคะก็สื่อว่าจะเข้าไปได้เนี่ยนะคะ ที่แน่ๆน,นะคะจะต้องใช้ใบขับขี่นะคะเพราะว่า and your driver's license ตรงเนี้ยนะคะมีหยุดข้างหน้าที่แน่ๆต้องใช้ใบขับขี่ทีนี้จะคู่กับอะไรอาจจะคู่กับจ่ายเงิน10ดอลลาร์นะคะหรือถ้าไม่จ่าย10ดอลลาร์ก็โชว์คูปองนะคะ voucher นะคะต่อไปดิฉันจะมาเบรกหน้าออแทนนะคะ to get in you will need an entrance fee of $10 dollars or your voucher and driver license นะคะโทษนะคะอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะ to get in you will need an entrance fee of $10 dollars or your voucher and your driver's license นะคะตรงนี้ให้ความหมายว่าอย่างไรนะคะเ,เดี๋ยวลองมาดูกันค่ะก็หมายความว่าจะเข้าไปได้เนี่ยนะคะอ,อ,อาจจะจ่ายแค่ $10 ดอลลาร นะคะก็เข้าไปได้เลยนะคะหรือถ้าไม่จ่าย10ดอลลาร์นะคะก็ให้โชว์คูปองพร้อมกับใบขับขี่คู่กันนะคะเพราะว่าตรงนี้เรามีการเว้นวัคหน้าออนะคะซึ่งด้านหน้าออเนี่ยเป็นจ่าย10ดอลลาร์กับด้านหลังออเนี่ยจะเป็นของคู่กันก็คือโชว์คูปองพร้อมด้วยกับใบขับขี่ ะะเพราะฉะนั้นหยุดคนละที่ความหมายก็จะสื่อต่างกันแต่จําเป็นค่ะเพราะฉะนั้นท่านเลือกเอาว่าท่านจะสื่อความว่ายังไงแล้วก็หยุดให้ถูกที่ถูกทางนะคะสำหรับวันนี้ขอปิดด้วยตัวอย่างอมตะนิดนึงนะคะ,ะหลายคนจะเจอพวก adjective ที่ขยายนามแล้วก็มีแอนแล้วก็นามนะคะเราก็จะสับสนว่าสรุปแล้ว adjective ขยายนามกี่ตัวนะคะลองฟังดูตัวอย่างคะ่ะ The old men and women sat on the bench นะคะ The old men and women sat on the bench นะคะถ้าพูดรวบอย่างนี้ไปเลยนะคะยาวต่อๆไปเลยก็จะสื่อความว่าชายแก่และหญิงแก่นะคะชายสูงอายุและหญิงสูงอายุเหล่านั้นนั่งบนมานั่งนะคะนั่งที่มานั่งแต่ทีนี้ดิฉันจะลองเบรคดูนะคะ The old men And women sat on the bench. ,นะคะ. The old men, and women sat, sat on the bench. ,นะคะ. การหยุดนิดนึงตรงนี้แปลว่าอะไรก็แปลว่าโอขยายเฉพาะเม n นะคะนั่นหมายความว่า,าผู้ชายสูงวัยนะคะและผู้หญิงจำนวนหนึ่งซึ่งไม่ได้ระบุว่าสูงไวัยไหมนะคะทั้งหมดเหล่านี้ค่ะนั่งที่มานั่งนะคะเพราะนั้นจากตัวอย่างเหล่านี้นะคะก็จะได้แง่คิดว่า posing นะคะการหยุดเนี่ยมันจะช่วยทำให้ความกากวมเนี่ยมัน มันหายไปนะคะก็นะคะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะที่ฝากไว้เวลาที่ท่านผู้ภาษาอังกฤษเออก็มีหลายเรื่องให้คิดพอสมควรนะคะเอาล่ะค่ะวันนี้เวลาของรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษก็จบลงแล้วนะคะก็หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้เ,เกร็ดความรู้และสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ